เปลี่ยนช่างรับเหมาเนี่ย เปลี่ยนยาก เพราะเขาเคยทำงานแบบเดิมๆอ่ะลองให้เขาลองใช้เทคโนโลยีดู การทำงานให้มันพอดีทำยังไง ตัดเหล็กทิ้งเป็นว่าเล่น ซื้อเหล็กมาครับ เป็นแผ่นขายเป็นกิโลเยอะครับหมดไปเยอะครับ แต่วันนี้ก็ลงตัวแล้วครับ ถ้ากระบะเหล็กนะครับ ผมทำได้ดีผมบอกเลยว่างานผม การันตีได้เลยขออยากให้มาดูงานที่อู่ ได้เลยครับ มันต้อง ลงทุนลงแรงเข้าใจมันนะครับว่างานต่อรถเนี่ย มีคนห้ามผมเหลือเกินว่าอย่าไปทำเลย แต่ผมก็อยากลองดูว่าถ้าผมว่าเราเข้าใจมันจริงๆอ่ะ ผมว่ามันไม่ยาก เหมือนเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เราต้องลงไปเล่นกับมันก่อนเข้าใจมันให้ลึกซึ้งก่อน ไม่รู้ถามคนรู้ มีอาจารย์ ถามเฮียหนึ่งอู่อำพันธ์เนี่ย แน่เลยเนี่ย ของจริงเลยแกเป็นคนแนะนำให้ทุกอย่างเลย
และแล้วเราก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ กับอู่สอสุนทร อ่ะในคลิปนี้ครับพาท่านผู้ชมนะครับ มารับชม อู่ต่อรถที่ได้มาตรฐานอู่หนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอ ลำปลายมาศนี่นะฮะจากเหล็กแผ่นเดียวครับ สามารถที่จะพับเป็นชิ้นส่วน ของรถบรรทุกได้ ผ่านหลายขั้นตอนพอสมควรปะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมครับไปหาเถ้าแก่เรา ได้ข่าวว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือสุดไฮเทค โอ้ เป็น robot ครับ
ครับพี่
เฮียวุฒิสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ได้ robot มา
ครับผม
พานาโซนิก แล้วอย่างนี้ก็สบายเลยครับเฮีย
ก็สบายครับสบาย
<laughs>
มันไม่บ่นดีมันไม่บ่น
อ๋อกว่าจะสบายก็คือต้องลงทุนก่อน
ลงทุนก่อนครับลงทุนก่อน
ได้ข่าวว่าเครื่องนี้ เอากันเหมือนกัน
เอาการดูครับ เอามาฝึกก่อนครับเอามาฝึกก่อน
มันทำอะไรได้บ้างเฮียเครื่องนี้
เชื่อมทั้งวันทั้งคืนเลยครับ
อ้าวนี่ช่าง
ครับนักศึกษาฝึกงานอายุ20แล้ว
เอ๊ะทำไมแกตัวเล็กล่ะ
แต่เป็นคนพิเศษ
อ๋อ
พิเศษพิเศษ
พี่ช่างครับ ถอดหน้ามาคุยกันหน่อยฮะ
อยากรอ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภโชคคำตา อายุ 20 ชื่อเล่นชื่ออาร์ตครับ
นี่คือนักศึกษา
ฝึกงาน
มาฝึกงาน
ที่นางรองบุรีรัมย์เรานี่แหละครับ
อ๋อแต่ว่าพี่แกตัวเล็ก
ตัวเล็กเฉยๆไม่เล็กตามครับไม่เล็กตามครับ
แต่ความสามารถไม่เล็กตามนะ ไม่ธรรมดานะเสี่ยวุฒิจับ นักศึกษาฝึกงาน
ครับ
มาเล่นกับของเล่นที่มีราคาเป็นหลักล้านเลย <laughs> โอ้นี่แสดงว่าเฮียให้โอกาส
ครับที่อื่นไม่รับนะแต่ที่นี่เรารับมาเลยมาเลย
อ๋อ
คนถ้าเป็นคนในบุรีรัมย์เราไม่มากเราผม จะพิจารณาเป็นพิเศษเลยผม
เรียกว่าเราสร้างงานสร้างโอกาส
ครับให้คนพื้นที่
อ่าฮะ ปกติแล้วเครื่องพวกนี้ต้องอาศัยทักษะ
ครับผมจะมีคนมาตั้งโปรแกรมให้ก็คือคนอีกคนนึงในโรงงาน
ก็ต้องมาฝึกกัน อื
ตอนนี้จะเป็นคนดูแลก็คือ
ม ครับ
ให้ฝึกงานไปด้วย
อ่าฮะ
ให้เรียนรู้ให้ลองเล่นดู
ครับ
ครับดีกว่าเขาไปฝึกงานแบบ ทั่วไป
อ่า
เอาอีก step หนึ่ง
ครับผม
ลองให้น้อง
อยู่กับเฮียกี่เดือน
ตอนนี้2 เดือนแล้วครับ
2 เดือนละ
ก็คือเรียนจบก็จะไปทำงานที่นี่
อ๋อ
<laughs> เรียนจบก็ทำงานที่นี่ไม่ต้องทำงานที่ไหนเลย
โอ
คนในเราเป็น้มาดเรานี่ คนในบุรีรัมย์นะครับไม่ต้องไปทำงาน ต่างถิ่น ตั้งใจให้คนทำงานแถวบ้านเรา
อื มครับ เดี๋ยวมาถามช่างหน่อย แล้วก็นะครับช่าง
ใช่
พ่อแม่พี่น้องนี่มีใครตัวเล็กแบบนี้ไหม
มีผมตัวเล็กคนเดียวครับ
เดี๋ยวได้ ยินเด่นได้ยินเด่น
เออ แต่ดีนะที่แก
ดี
สู้ชีวิตแกไม่ท้อ
นะครับ
เออ
เท่ออกเท่ด้วยนะเชื่อเราเท่ด้วยเราต้องเท่ด้วยเฮ้ยเราทำงานได้นะ
<laughs> นี่แหละครับท่านผู้ชม เออเฮียแกก็เข้าใจนะ เข้าใจหาช่างมาคือเปิดโอกาสให้กับทุกคนเลย ที่มีความสามารถ ที่มีความตั้งใจ
ขอให้ตั้งใจครับตั้งใจไม่มีตกงานครับ
มีเครื่องพับมีเครื่องตัดแล้วก็มีเครื่องเชื่อม
เลเซอร์มีครับมีเขาบอกตัดพับเลเซอร์มาเลยครับ
ตัวนี้มันแม่นยำแค่ไหน
โรงงาน โอ้ 100%
100% ไม่มีผิดพลาด
100% ไม่มีพลาดไม่บ่นด้วย
<laughs>
ไม่อู้ด้วยไม่อู้ด้วย ไม่เคยอู้งานเลยไม่เคยเจ็บตาเลยนะ
มันโหลดไหมเฮีย
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
เหรอฮะใช้แบบเชื่อมตลอด
เชื่อตลอดครับ
แนวยาวแค่ไหนมันเชื่อมได้
ได้ครับเมตร 40
อ๋อความสามารถคือเชื่อมเมตร40
ครับผม
มันเชื่อมลวดอะไรฮะประเภทนี้ที่เขาเรียกกัน
ไม่ CO2 นี่แหละครับเชื่อมเลย
CO2
ครับผม เอามาเชื่อมอะไรรถสิบล้อ
เชื่อมเหล็กโครงสร้างหลักได้ไหมฮะ
ได้ครับแต่ว่ามันเหมาะงานจำนวนมากกว่า มันต้องมีจำนวน
อ๋อ ครับ
แบบเดียวกันเนี่ยเป็นพันๆอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ทางเขาแหละทางเขาเลย
ทีนี้ถามความคุ้มทุนกับเจ้าตัวนี้ ที่เอามาครั้งแรกเฮียมองว่ายังไง
ยังไงก็คุ้มครับเพราะว่าผมเชื่อว่า โรงงานผลิตต่อไปเนี่ยอนาคตยังไงต้องใช้เทคโนโลยีแน่นอน
ครับ
ถ้าเราไม่เรียนรู้เทคโนโลยีเราไปต่อกันไม่ได้ครับ
อ่าฮะ มันมาแทนที่คนแล้วนะ
มันแทนที่คนครับต้อง
แล้วอย่างนี้คนจะตกงานไหม
ไม่ตกครับไม่ตกไม่ตกคนต้องพัฒนาตามมาให้ทันด้วยตามมาให้ทันด้วย
อ๋อ เขาเรียกว่า
เรียนรู้ไปด้วยกัน
อ่าฮะก็คือคนได้สบายขึ้น
คนสบายขึ้นทำงานสบาย
เออ แล้วค่าแรงล่ะลดเขาไหม
ต้องเพิ่มด้วยครับ
ต้องเพิ่มด้วย
เพราะเขาเก่งขึ้น
อ๋อ
เขาตั้งโปรแกรมเป็นอะไรเป็น
ครับผม
เหมือนเราจบเรียนช่างเชื่อมมาเราไปเชื่อมอย่างเดียวไม่ได้
อ่าฮะ ครับ
เราต้องเขียนโปรแกรมเป็นด้วย
อืม
มันก็ได้อีกหนึ่งทักษะหนึ่งขึ้นมา ช่างเราต้องพัฒนาครับต้องไปต่อ
อ่ะนี่แหละครับคือจุดหนึ่งครับของ อู่สอสุนทรครับใช้เป็น robot แล้วนะในการพัฒนาตัว อุปกรณ์ต่อร่วมกับ10 ล้อ
ครับ สุดท้ายก็ต้องพึ่งคนแต่ว่าคนต้องเพิ่มทักษะ
อ๋อ ครับ
อยู่ที่เราด้วยครับ
อือฮึ
ทักษะเราสำคัญสุดแหละ แต่ก่อนใช้คนทำงาน วันหนึ่งเต็มอย่างเก่งก็วันละ300ตัว
ครับ
อันนี้คนเดินไปเดินมา เล่น ได้ 1,500
1,500
ใช่
เพิ่มขึ้นมาอีก5 เท่า
5 เท่า
คนทำได้แค่300 ชิ้น
ใช่เหนื่อยด้วย
อ๋อ
เหนื่อยด้วยเหนื่อยด้วย ตอนนี้คนสบายขึ้น
กี่คนนะ300 ชิ้น
2 คน
2 คนก็ตกไปคนละ150ไอ้ตัวนี้เครื่องเดียว
ครับ
เพิ่มขึ้นมาเป็น5 เท่า10 เท่าเลย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้น่าลงทุนอยู่ฮะ
ครับแล้วก็สวยกว่า
อืม
อันนี้มาช่วงทดสอบเดี๋ยวเรา
ครับผม
มาลองเล่นดูว่า เป็นเหมือนเครื่องอาจารย์
อ่าฮะ
ลองดู
คิดนานไหมครับเฮียโปรเจกต์นี้
ไม่คิด ไม่คิดนานเลยครับโอกาสมาใส่อย่างเดียวครับ มีโอกาสก็ลองครับ
บางคนเขามีแค่ความฝันนะ
ครับ
แต่เขายังขาดทุนทรัพย์
ขาดเหมือนกันครับแต่ไขว่คว้าจนได้ครับขาดเหมือนกันคุณครับขาดทุกคนผมกล้าพูดเลยขาดทุกคน
อยู่ที่ความกล้า
ครับ
และก็ความบ้าบิ่น
ของมันเราไม่ทำแค่อู่อย่างเดียวเราขาย part ด้วย
อ๋อ
ใครที่อยากต่อรถเหมือนเรา
ครับ
มาหาเราก็ได้
อืม
มาหาเราว่าเอ้ยทำไมเราทำรถ6 ล้อดัมเนี่ยทำได้อาทิตย์นึงเสร็จทำยังไง เรามี spare part
ครับ
ทุกอย่างเราไม่ใช่ว่ามีแค่ robot เรามีตั้งแต่เลเซอร์งานเราต้องเป๊ะมาก่อนถึงจะเชื่อมได้
อ่าฮะ ครับ
ไม่ใช่ว่าวันนี้อยากเชื่อม ซื้อ robot มาเชื่อมเลยไม่ได้
อืม
อู่ไหนอยากทำอู่ มาหาผมเลยอยากต่อรถที่ได้เร็วเบื่อช่าง
อ่าฮะ
ลองมาหาผมดูอาจจะ ใช้เทคนิคนิดๆหน่อยๆก็สามารถทำรถได้แล้ว
ครับ อ๋อ
ครับ ให้ครับให้ทุกคำแนะนำ ได้หมดเลย
ไม่มีหมกเม็ดไม่มีปิดบัง
ไม่ มาเลยครับทำได้ยิ่งช่วยกันทำงานยิ่งช่วยกันพัฒนายิ่งชอบครับ
<laughs> ผมชอบแนวคิดเฮียแกงเลยฮะ
ผมชอบครับผมชอบครับไม่มีนี่ครับมาเลยครับ
แกเป็นคนดึงจากคู่แข่งนะฮะมาเป็นคู่ค้าร่วมพันธกิจพันธมิตรกัน
ไม่มีคู่แข่งครับ ผมไม่มีคู่แข่งครับผมไม่เคยมีคู่แข่งครับ ผมมีแต่คู่ค้าครับ
แล้วราคาล่ะครับมันเกาะกลุ่มกันไหมเฮีย
เกาะกลุ่มกันครับ
อ๋อ
ราคาอู่เราก็ให้ราคาอู่ไป
ครับ
ขายหน้าร้านเราก็ให้อีกราคาหนึ่ง
อ่าฮะ
อู่มา ผมอาจถ้าเราแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับ
อู่ต่อเหมือนกันเนี่ย ถ้า เขามีประสบการณ์ผมมีเครื่องมือช่วยกัน
ครับ
คุยกันจอยกัน
ครับ
โอ้งานเราออกมาดีแน่นอนทั้งหมดแล้วเราช่วยกันทำงานดีกว่าครับ
รถ6ล้อเก่านะครับ มาแปลงมา modify มาขึ้นรูปใหม่ อันนี้ก็ใช้เป็นวัสดุเดิมเป็นบางส่วน ส่วนแผงข้างครับ เสาท้ายนี่เป็นของใหม่เลย ส่วนหัวจงอาง มีเพิ่มเติมครับพื้นเป็นพื้นเดิม นี่ครับรถที่ทำเสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ฮะกระบะ ของอู่สอสุนทร เอาเข้าจริงๆคันนี้ถ้าเกิดว่านับตั้งแต่วันเข้ามานะครับประมาณ2 อาทิตย์ วางดำทำสี2 อาทิตย์จบไหมครับพี่ช่าง เป็นคันแบบนี้เลยได้ไหม ครับ ทำสีจบเลยไหม
พอได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะต่อคัน เนี่ยฮะยืนยันแล้วครับพี่แกบอกว่า2 อาทิตย์ FM8J ครับ260นี่ คันที่ใช้งานแล้วก็มีนะ360ครับ นี่คือมาต่อเป็นกระบะใหม่ กระบะเดิมทรงไม่สวย หรือว่าไม่แข็งแรงหรือว่ามันผุ มาเพิ่มตรงไหนได้หมดฮะจะซื้อจะขายครับ ทางอู่มีบริการรองรับมีไฟแนนซ์จัดให้ด้วย รถเก่าแค่ไหนฮะก็รับซื้อเหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปดูรถ นี่อันนี้คือใหม่กิฟเลยป้ายแดง นี่คือโฉมใหม่ของเขานะอีซูซุ เอาละครับนั่นก็คือกระบวนการและก็วิธีการคิด ของผู้บริหารรุ่นใหม่นะครับซึ่งมีในความคิดว่าต้องเปลี่ยนแปลง อะไรที่มันมีมาตั้งแต่ก่อนเก่านู้น ไม่ดีก็ต้องพัฒนากันต่อไปฮะ เรียกได้ว่าทุกวันนี้ครับเครื่องมือเข้ามาแทนที่ กับแรงงานที่มีอยู่เดิม เราก็ต้องพัฒนา ทักษะของเราตามให้ทันครับ